เด้
มันหักมันพลอยได้
คอยโพดว่าแล้วเนาะ บ่แม่นอันว่ากาเสือบ่
เดี๋ยวงัดได้ก่อนจะหัก
กาเสือนี่บ้าสับสิเฮ็ดแล้ว
เอาแต่น้ำมันไปนี่เป็นน้ำก้อนนะบัด เออ จกใส่บัดนี้ นี่น้ำออก
จกเอาบัด
มันก็อร่อยเข้มข้นคักอยู่ดอก เอามือจกเอา
กลมกล่อม
ค่ะมันเค็มเบิด อย่า อ้าว น้องเตอเพิ่นจก
จกเอาได้ได้จ้ะ
น้องเตอเพิ่นสิว่า ห้านหน้าห้านสบายนี่คือว่าเค็มเนาะ น้ำเราสิว่าซั่นได้เพิ่น
สร้างเฮ็ดติเนาะ จกเอาลูกวะ มียังไง
เอ้บวงอะ
มาผ่าน อย. มือเพิ่นพี่
น้ำเบิดเลย
เดี๋ยวไปอยู่น้ำจอกพุ้น บ่แม่น มันแข็ง ข่อยเอาเข้าตู้ช่องฟรีซ
ให้มันละลายก่อน
มันละลาย จับเบิ่งก็บ่เชื่อข่อย
เสื้อตัวนี้นุ่งเมื่อคืนนี่บ่
อ้าโธ่
ยังบ่อาบน้ำบ่ซะ
ยังบ่ได้เปลี่ยน
เต้นฮ้อนเมื่อคืนมันยังบ่เปลี่ยนเสื้อบัดนี้
เป็นหยังล่ะมักแบบนี้เนาะ แต่ขนาดบ่เปลี่ยนเสื้อก็ยังเจ้าแม่งมาหาเฮาอยู่แล้ววะ ถ้าเปลี่ยนเสื้อจักสิส่ำใด ป้าโธ่ แดดแซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ มาก็มาในเวลาแดดๆ เนาะ มานาน้องมะนาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็มาหาน้องมะนาวอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าเพิ่นสิปลูกผักในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกหรือบ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นอันหิวนอน จะว่านอนเว้นอยู่ไปจักเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปงานบุญแจกข้าวเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ได้เต้นได้ดองอยู่เนาะ กับน้องสาฮะ สว่างก็ได้เห็นเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะ ไปถามเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นบ่ได้ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาบ่เนาะ เพิ่นไปเต้นเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ทางสาวทองกับสาวลายก็ไปก่อนเลย มากันสามสาวคือเก่าพี่นี่ มื้อนี้เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ สุกสิมีพายุเข้าพี่น้องเอ้ย กะสิแดดๆ แดดแหมแน่ กะสิมีงูนเมฆแน่เนาะ ช่วงสิตอนประมาณ 3 โมง 4 โมง คือสิมีพายุ พายุอันเข้าปีใหม่นี่ย้านในพี่น้องเอ้ย เฮือนหักซานเพได้เนาะ เอ้า คือเป็นจังซี่บัดนี้เนาะ มื้อนั้นคือบ่ได้เป็นแบบนี้ อันที่จับมันหักบ่ หรือว่าไหนๆ เนาะ ตื่นนอนหรือบ่เนาะ เถอะ
ไปลวกมีเอาอะไรกัน
สบายดีน้องมะนาว หมดทุกคนเลยเนาะ
บ่ขึ้นบ่
อืม ปลูกในผักเพิ่นก็เต็มอยู่ ฉันสิใช้ฉันสิปลูกมัน
อืม
เฮ็ดนานเรียบร้อยแล้วจักนานแล้วบัดนี้
ใช่เอออยู่นี่บ่
เก็บไรบัน
บ่มาสิแก้เห็นไหมอุ้ย
นั่นแล้ว
ข่อยแก้ข่อยกินเด้
เออแบ่งครึ่งหนึงบ่ วัดครึ่งหนึง
ขาแก้บ่
ข่อยจะเอา นี่
ยังนอนหากระตื่นบ่คือช่วยน่ะ ล้างหน้าล้างตา
ได้นอนเลยหาตื่น
เออนักเต้นเพิ่นว่าอุติแล้วว่าบ่ได้ปวดหลังปวดแอวบ่ หืม
ดาวเต้นนี่
ปานห่างบ่เนี่ย
นั่น
ดาวเต้นมากินชมม่วงดาวเต้นนะ
ไปแบ่งกันกินหรือว่าบ่แบ่งบ่
น้ำก๊อกคือฮักบ่อนจับมันไปเฮ็ดฮัก
เออให้หนุ่มบ้านอยู่บ่าน้ำพักไฟแล้วมัน
โอ้ยแท้เนาะ
ยอมแห้งนี่จะว่าฮักบัดนี้
น้องตือเห็นบ่อันสร้างบอกแล้วบ่ให้ยวมนึ่งว่าซั่น
เออ สร้างคนกระบอกเลยเด้
มันหักมันพลอยได้
คอยพูดว่าแล้วเนาะบ่แม่นอันว่ากาเสือบ่
ยอมงัดจักว่ามันจะฮัก
กาเสือนี่บ่สับสิเฮ็ดแล้ว
เอาแต่น้ำมันก็ยังเป็นน้ำก้อนนะบัด เออจกใส่บัดนี้นี่น้ำออกเลย
จกเอาบ่
มันก็อร่อยเข้มข้นคักอยู่ดอกเอามือจกเอา
พักมาเลยดิ
กลมกล่อม
ค่ะมันเค็มบ่อย่าอ้าวน้องเตอเพิ่นจก
จกเอาได้ได้จ้ะ
น้องเตอเพิ่นสิว่าอ่านห่านหน้าห่านสบายนี่คือว่าเข้มเนาะน้ำเราสิว่าฉันได้เพิ่น
ตามเฮ็ดที่นี่เนาะจบเอาลูกว่ากูไง
เอ้บวงนะ
มาผ่านออยมือเพิ่นพี่
น้ำเบิดเลย
แล้วไปอยู่น้ำเจาะพุ่นบ่แม่มันแข็งข่อยเอาเข้าตู้ช่องฟิต
ให้มันละลายก่อน
มันละลายจับเบิ่งก็บ่เสือข่อย
เสื้อตัวนี้นุ่งเมื่อคืนนี่บ่
ว้าโธ่
ยังบ่อาบน้ำบ่ซะ
ยังบ่ได้เปลี่ยน
เต้นฮ้อนเมื่อคืนมันยังบ่เปลี่ยนเสื้อบัดนี้
เป็นหยังล่ะมักแบบนี้เนาะ แต่ขนาดบ่เปลี่ยนเสื้อก็ยังเจ้าแม่งมาหาเฮาอยู่แล้ววะ ถ้าเปลี่ยนเสื้อจังสิจำได้
ฮ้อนเนาะโอ้ยข่อยมีน้ำเย็นข่อยอยู่รถ
เจ้าจักฮ้อนเจ้าก็แก้เสื้อเต้ใส่ยังสองชั้นสามชั้น
อ้าวข่อย
ก็ผิวบ่
บ่ไปแล้วไปนั่นไป
ฮ้อนก็อดเอาแด้ผู้ใดมีลูกมีผัวเนาะแก้วก็แขนขาวไว้ช่วยอยู่
ผู้ใดบ่มีผัวก็อย่าเว้านะเฮ้ยแก้ว่าขาวชื่อก็จับกันได้แบบเนาะว่าก็ว่า
ต้องอดทนได้แล้วอะ
เจ้าฮ้อนบ่เจ้าอยากกินน้ำกะให้นั่งมะนาวจกน้ำก้อนให้ค่ะ
ปลูกผัก
ไปกินอย่างก่อนอยู่ได้เย็นบ่บัดนี้
ชื่นพอดีอะเนาะตื่นนอนมากินน้ำเย็น
ช่วงวะ ข่อยขี้งอนอยู่ว่าขันดังเฉยๆจังฮอดขอโลดอยู่ ขี้ดินบางเที่ยงนี้เฮือสัตว์หลุดๆออก สมม่วง สาวางอยากนำบ่
บ่ข่อยบ่อยากข่อยเฒ่าเลยข่อยบ่อยากชุ่มอยากเมีย จะกินแต่หมูกระทะสาวทองเลย
มันเฒ่าอะไรกินแต่แนวบำรุง
กินย่างกินแนวมันลาย
ตัดนี่แหละบ่
ตัดออก
โอ้
บุ้ยต้องตัดได้บ่ผักบัวต้องตัดอยู่แล้ว
ข้ามบ่ตัดน้ำบ่งาม
ต้องตัดออกเลย
คือกับเจ้าดำนาเด้
มันเปื่อยเลยติ
เจ้าคือปาดหางก้า
เด้อน่ะ
เอารางวัลผิวหน้ามาให้
เป็นยังมือชื่อ
กินแล้ว
เป็นหยังมือกับมือผู้เจ้าเนาะ
กินแล้ว
แม่นอยู่เอากินรถอังเตอร์
อืม
ชูๆ
เจ้าบ่ใส่มือจกเจ้าใส่แองจกเนาะสาวทอง
บ่แล้วบ่
อายเลย
ไอ้กินน้ำหวานบ่ซะให้แม่ซะซะให้น้องซะ
บ่ยอมบ่ยอม
อืม
มันบานนะ
พอดีเทน้ำใส่ค่ะ
อืม
มึงกินน้ำเย็นเอา
น้ำเด้อ
จะใส่หลายใส่หลายก็บ่แซ่บแล้วเนาะ มันนานเปื่อยเด้
<laughs>
บ่เด้อ
บ่กินรสกันนะ คันแบบตอนแรกมากใครแต่
คือว่าเห็นบ่าวคำพาปลูกผักบ่มื้อเช้านี่
นานพัก
อืม
อืม
เปิดพามาคุดว่าหมักกะทินข่อยมาว่าสิเอาหมักกะทินเบิดเนาะ
อืม
แก่ไปเลย
เจ้ามา
เด้อ
กินแล้วนะ
เจ้ามาซ่าไปแล้วนะ
กันดัง
อืม
เหงาเลย
เนาะงิ้วก็หาบ่ได้
หาไว้ได้มาไปชื่อนั่นไปนั่งอยู่
อืม
บ้านนี่บ่ได้มา
อยู่ในเฮือนกะดอกขาวต้นอยู่ในเฮือนน่ะว่าวิทย์บุญว่าสิเอาว่าบ่คือสิบ่ได้เอาดอกบัดนี้
หิวนะ
อืม
หาไว้จ้ะ
มันหาบ่เลย
เอ้าไปนั่งหันดังกินน้ำก้อนกรอบๆอยู่บัดนี้
อืมบ่ได้
บ่ได้เบิ่งหยังวะ
เบิ่งยังวะเรากินน้ำอยู่ ที่แล้วหากมากระทายทั้งข้างทั้งหลังให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งที่แล้ว
เพราะว่าก็อุดมสมบูรณ์ส่ำใดบ่
เออ
จากเมื่อก่อนกับตอนนี้
อืม ถ่ายบักไงบัดนี้เนาะสามสิปลูกผักกับบ่เมื่อยแล้วน้องมะนาว
อ่านก็กดใหญ่บัดนี้
<laughs>
เต็มจักใส่น้ำนี่
อืม
ป้าจับขึ้นเบิ่งดูค่ะ มันก็บ่แซ่บแล้วเดี๋ยวมันแข็งนี่ซื่อเนาะ ปะโถ ปั่นกันกินบัดนี้น้ำเย็น อยู่เถียงไร่เถียงนา มาจากโมงคืนนี่
คืนนี่ มาที่หอดเลยครับ
เจ้าไปฟอดก็เห็นอยู่
เป็นจังไดอยากไปตับอันอยากไปฟ้อนอีกอยู่ว่างานน่ะ ฮะ บอกดูมันผมรู้สึก
อายคนนะคนนะ
อายยังอันฉันแน่บัดมันแจ้งมาบัดมือใหม่มาว่าอายบัด
มาตอนม่วน
กลางคืนว่ากลางคืนเพราะว่าบ่อายติตอนเช้ามันเป็นว่าบ่อาย
FC ว่า น่าสนุกตรงไหนวะเต้นก็หน้าบูดหน้าบึ้งว่าซั่นเอ้าว่าซั่น
แล้วห่อนเห็นเนาะเมื่อคืนเนาะหนาแล้วก็บูดแล้วอ่ะ
เออฮ้อนบ่เมื่อคืนนี่ ฮ้อนถอดเสื้อเต้นรถไหม
ส่วงวะสาติเลย
เพิ่นไปเต้นกับในดองเพิ่นได้เมื่อคืนนี่เลย
ไอ้ดองเพิ่น
ในดองซา
โอ้
ในดองเพิ่นได้นะเพิ่นว่าในดอง
ไอ้ดองบ่ใช่ เออเอาดองไว้ได้เห็น บ่ชน มันจะดองกินมันนี่
แสดงว่า
ไปซื้อน้ำพริกได้หมากกระตอกมันให้กินเอากินเอา จะอ้วน
เมาข้างจักนี่บ่ยังปิดสะลึมสะลือยังบ่จักหยังเนาะ
บ่ข้างบ่
น้องไปกินหยัง
เอ้าคือเป็น
บานอยู่
คือเป็นสะลึมสะดิ่งได้ซะ
กินบ้านน้ำเย็นเด้อ
บ่กินเหี่ยวเตย
เพิ่นบ่มักน้ำเย็นน้องเตอเพิ่นมักน้ำก๊อก
กับตู้ครับน้องไม่กินแม่กินน้ำผักชี
ได้จักรอบเมื่อคืนนี่น้องเต้า
สองชามเนี่ย
ป้าโธ่สองสาม
แม่เพิ่นได้ใช้ได้อยู่บ่จักรอบ บ่ได้ยืนเช็ดยืนสายนะหมู่บ่
สองสามรวมเป็นห้าห่อ แม่นบ่
อีกจะมื้อนี่ก็มีอีกได้เนาะใกล้ๆนี่ นี่ได้ทางมือนี่ไม่เฒ่า
เพื่อนสาวเขา
มื้อได้นะ
เอกแม่สาวเผานะ
จะค
กับบ่เฮิงดอก
บ่เหิง
มันแถวเผาอีเผาก่อน
ำเออ
มันแถวชมด้วยจ้ะ
ตำลังหกคำให้หกคำ
บ่ฮู้ว่าเพื่อนไผสิเอาก่อนเพื่อนสาวสมกับเพื่อนอัน
นั่นแหละข่อยยังถามเจ้านะใคร
คนนี่จะก่อนนี่มันแถวชมแต่ชื่อกล้วยมัน
แม่นแม่นแม่นอยู่
ใกล้ๆกันอยู่เนาะ
ยันเพื่อนสาวสมได้จึงต่อเพื่อนสาวเผาบัด
แม่นอยู่จะคำเหมือน14บ่
แม่นมื้ออื่นลงใส่บาตรบ่เจ้า
โอ้โห แต่ว่า
เป็นจังไดฮ้อนบ่สิสาวัด
เย็นอยู่ได้แหละมื้อน่ะ
เออ
คันไฟเหือแตกแต่แม่นแท้ดิลงวัดเหือแตกอะ
โยบ่ตีแพ้เดี๋ยวลบคนแห่บ่แห่บัวเดือนชามเลยแต่กูคน ลงมาเนาะ
ใจเด้อจังไห้
อุ้ย
เป็นลืม
หักสิขอบใจกันลืมไปกัน
เออ
อุ้ยแต่
ตกใจเบิดบ่
ขอบใจกันได้เหย
ใจเด้อหัวติ
ขอบใจ
กินจนสิเบิดมาขอบใจดิ
โทษโทษโทษแล้วก็ปลูกผักกันบัดนี้ผมมาหลายมื้อเลย
แม่น
มาหลายมื้อมันเลืองเนาะ
แต่มันชื่นนะ
น้องตือเฮ็ดหยังกินบัดนี้หมอไปตั้งเลย
เห็นยังบ่ต้องมี
แซ่บ
ที่ว่าสิต้มไก่สู่สาวทองสาลายกินนะ
บ่ได้ข่อยคลำสัตว์ปีก
อันบ่เป็น
อ้าว
เฒ่าแล้วเห็นเนาะ
อืม ขอยคลำสัตว์ปีก
มีโรคติดตัวเลย
คลำ กินแต่ของต้มแล้ว
<laughs>
แซ่บอยู่ไหม
ไอ้แซ่บกว่ากิ๊กชื่อมาให้เนี่ย
อืม
สาวท้องจักวันแซ่บเนาะเราซื้อมาให้เนาะ
อืม เขาเจ้าพ่อข้าบอกให้ข่อยเอาวัดช่องทงเพนว่าทาอ่ะเนี่ยก็เอาจะเนาะเอาทาจะเนาะ
อ่า
เพิ่นว่า
บอกให้ข่อยซื้อเพนละช่องทงชิรุ่นให้เพนละช่องใบชิป
ทาง สาวท่าบัดยันเจ้าบ่มักเนาะยันบ่
ลองดูที่ผ่าบ่
ช่องทงอ่ะช่องใบชิปเพิ่นว่าชิรุ่นให้ข่อยนะ
อืม
อืม
อืมเท่าไรอ่ะช่องใบชิปนี่
อืม
เช้าก่อนแล้ว
อ่านั่นแหละเพิ่นรุ่นให้ข่อยเขาเบา <laughs> ก็เอาทงเดียว
เพิ่นว่ายันเจ้าบ่มักแน่ว่าซั่นเนาะจักซื้อมาจักเจ้าสิมักหรือบ่ว่าซั่น
เออ
กับยัน
ปกติบัดเห็นแต่กินในบักโม่หั่นนะ
อ่า
ตะเวนสิดอก
เออในกระเว้นน่ะเนาะซื้อไปสิมักบ่เพิ่นก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เด้
ซื้อมาหลายบัดกินบ่เบิดบัดมุดเจาะเลยเนาะเนาะ
มากกว่าอะไร
แม่น
สาวทอง
อืม
หมดสิลืมเถียงเพิ่นติ
อ่า
ลูกกับปันผู้ข้างหลังกินดีกว่าแม่ดีกว่านี่บุญบุญผู้เดียวเนาะ
มักกินเลือดนะ
แม่เพิ่นได้บ่ได้มักกินเด้
เออได้ยังไงได้กินตำลังอืม
พอแต่
น้องสาวอยู่เฮือนติ
อืมจักเรือไปให้หญิงจ้ะ
จั่วอยู่เพื่อนนี่ไรว่านี่ขอชมคืนนี่บุญอยู่แจ้งป้อม
โอ้หันไว้แท้วะ
กระเพาะเขา
<laughs> ตอนกลางเว้นมาใช้ชะลม
เขานำเกลือไปเพิ่มพลังเนาะ
อ่า
โยกไปเติมแบตแล้วมันมือ
อัน ไปดินบุญแจ้งกองป้อง
ค่ะ
เก็บสินค่ะ
หันได้เนาะมาปลูกผักซอยน้องเต้าคือสิคัก
เออทำไมอ่ะ
ได้ฉับนะ
ฮะ
เอ
มาเบิ่งดูโทรศัพท์ใหม่น่ะ
อเบิ่งหาตั้งเพจใหม่ได้บ่นะตั้งเพจได้
ตั้งนะ
แล้วก็ตั้งเรื่อยแท้อัปเฟซอันเก่าบ่หรือเอามาอีก
มันมีนะฮะ
บ่ได้มีหนาฮัดรหัสสิดอก
อืม
เออมีหนาหัด
เขาก็ตกใจเบิดบ่มีหนาฮัด
รุ่นยังในเสาทองมึงดู
อืม
จะได้บ่ตัวนี้แหละพอมีพี่น้องสิออกนี่
รุ่นแกะบ่
เออ
<laughs> เรียวแกะ
เลขมันนี่สิออกเลขตัวนี้แหละ
อืมเบิ่งค่ะ
เปิดโทรศัพท์เพิ่น
อ๋อเธอรุ่นใดเบิ่งจับทางหลังมาเบิ่งดูค่ะ
เออน่ะ โอ้
นักบ่สะทอง
น้ำเบานี่
บ่นับซ้ำนะหาบน้ำดอก
อืม
วีโว่พี่น้องเอ้ย
อืม
วีโว่อย่างน้อนี่งามแท้นี่
อืม
งานดีได้
เบิ่งสว่าง
เออจับเห็นข่อยนะมือข่อยเน็บมือข่อยดำข่อยบ่อยากโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยจับลูกบัว
อ่า
เนาะว่า
อ่า
ยังชับน้องเปื้อนๆบ่
โทรศัพท์เพิ่นพี่น้องเอ้ย งามกว่าของสาวหลายร้อยเท่าพุ่นเด้นี่คักข้นาดป๊า
โอ ยอย่ามาเปรียบเทียบเธอกับของเจ้านะ
ดโธ่เนาะ
ลองโทรดูเฟซได้จ้ะไอ้เฟซอ่ะ
ของข่อยราคาละพันสองพันนี่เนาะ
เออเห็นรูปผู้บ่าวอย่าเอ็ดไปอย่าไปโทรกวนเขาเด้อ
เปลี่ยนนี่ด้วยอะไรนี่มันหนังเกี่ยวกับพลังพลิง
มันบ่เกี่ยวกันอันนั้นน่ะปก
เอ้า
อ๋อ
มันน่ะบ่เกี่ยวกันดอก
แล้วเจ้าบ่หยุดเนาะเจ้าภาพเคลื่อนไหว
มีแต่เจ้านะอันน่ะถ่ายรูปเอง
นี่เนี่ย
หึ
เนี่ย
มียังอะนะกดเข้าได้ไหม
นี่ ฮะ
เบิ่งค่ะโชว์เบิ่งดูค่ะซื้อเฟซน้องมะนาวคนสวยนะ
ไอ้กดเข้าได้บ่
มีจะหูไม่ได้เนี่ย
ได้เด้
กดกัน
บ่เลยมันสิกดแบบนั้น มันจะกดแบบนี้ พี่กดเฟซนะ ป้าน้องมะนาวน้องมะนาว
มีชื่อยาวใช่เบิ่งค่ะ ป้าดน้องมะนาวน้องมะนาวมะนาวมะนาว
เบิ่งหาเฮ้ยแต่ทอง
มา โธ่มีแต่มะนาวมะนาวมะนาวแท้
ถึงเลย
มาค้ำจังฮะ
ว้าเธอผู้บ่าวอยู่ใส่เด้สิหาเพิ่นบ่นี่เอา
เออโชว์ให้ข่อยได้เบิ่งค่ะ
นี่แหละเฟซเพิ่นเอา
อืม
บัดผู้บ่าวโทรมาบัดสิ
มะนาวมะนาว
โสดบ่เลยโสดบ่นี่
อ้าย
โสดบ่
อืม
คันไผบ่ยังบ่จำมันว่าซื้อเพชรดอกมะนาวนี่กับจักความสิเว้าได้เนาะ
โสดบ่ เราถามเจ้าได้โสดบ่เฟซ เจ้าของเฟซนี่โสดบ่
อืม
อืม ส่วนตุดปูดบ่
คันผู้บ่าวโทรมาล้มเลยสิจังไดบัดนี้ล้มนำเพิ่นบ่ หืม
เออแล้ววะ
คันว่าข่อยยังบ่มีเมียได้ข่อยฮักเจ้าเจ้าสิว่าจังได๋ซะตอบเพิ่นน่ะฮะ บ่น้องเต้า
หักกะยาเจ้าแล้วสิดอก
เลยสับมวยเราลิ
เออเดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่ได้ถามหยังก็บ่
อ่าเนาะ
สนนะเดี๋ยวนี้
บุญแต่เขาถามเพราะเราบุรีจะได้ยิน
อ๋อ
เอ้า
เริ่มเลยเลยจับให้เบียร์ได้ยินแบบนี้
จักหน่อยเพิ่นเอาคืนเด้ค่ะในโทรศัพท์ได้
แล้วเพิ่นก็คือเดี๋ยวเพิ่นฝากกันว่าเอาหูทิพย์มาให้เนี่ย เนาะ
บ่มีที่พอได้ฟังอีกติตกบ้องเด้อ
เอ้า เพิ่นว่าหูตึงวะ
ลิ้นก็ลิ้นเป็นเวลาแหละโทรศัพท์ก็บัดนี้
หากจับปีนี้แล้วกะบะแล้วเนาะ
อืม
บ่เว้าซื่อเทื่อหน้า
แต่เขาต้องรีบเป็นเวลาอยู่แล้ว
อืม
ครับบุญเงิน
เออแต่ของเอื้อยก็ยังบ่มีเงิน
บ่มีเงินอีกแล้วสับกะ
คือไม้ตะโพนได้ของเอื้อยก็บ่ได้มีเงินเด้
โทรศัพท์สิมีเงินช่างว่าแท้
เนาะ
โทรศัพท์สิมีเงินบ่ซะ
เออ
ของเจ้ามีเงินบ่สะทอง
บ่มีอะไรเนี่ย
บ่มี
อ่าน
มีเงินยัง
มามีไฟโทรศัพท์มีเงิน
บ่เติมเงินนะ
เออ
โอ้ยบอกใครเนาะสับเองบ่มีเงินเพิ่นว่า เองยังมีเงินในการ
บ่เอื้อยก็บ่ได้เติมคือกันเอื้อยก็
เออ
เน็ตก็เน็ตฟรีนี่โทรมาก็บ่ได้มีแต่แชตเอาของเอื้อยก็
อืม
ซั่นก็มี FC โทรมาแตกบึ้นๆเด้ <laughs> เน็ตฟรีได้โทรบ่ได้เด้
FC บ่ฮู้ว่าสาวบุญหลายวะเพิ่นหาบ่เห็นวะ สาวทองได้จ้ะ
ยังก็
FC โทรมาหาเจ้าอยู่บ่
โทษสนั่นอยู่มีแต่ชงรูปนะ
บ่ ไม่รู้
เออยังหาก็ได้นี่ เอามา
จักมือได้เลยสมัยนี่
เช้าไหน
โอ้สาวนี่บ่นี่
สดๆร้อนๆเนาะ
ถึงก่อนแล้ว
มันทำมาให้เช้านี่
ล้างซะเอายังมาล้างบัดนี้
โทรศัพท์มันเพิ่นไว้ชื่อตะกี้แล้ว
มาสลองใส่ได้โทรศัพท์ใหม่เอายังมากินบัดนี้
นี่มะม่วงอะไรนี่เจ้าเนาะ มะม่วงได้หายจำเชียวดิกินได้แม่สิเดี๋ยวจะลองแล้วว่าสิ เฮ็ดจังได๋ ให้ทางคนพักผ่อนบ่
พักผ่อนจังได๋สิปลูกผัก
จะปลูกผักบ่นะ
เออไปไทยอันให้นะปลูกผักแล้วให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น FC เพิ่นก็อยาก
เออ
โล
เบิ่งอยู่
ไป
ห่านเว้าแฮงมั่งบัดนี้
อ๋อ
อ่าน
ไปซะไป
โอเคโอเคจะไป
ท่านใจแล้วไปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียแฮงที่ว่าเจาะน้ำบาดาลให้เนาะ
เนาะ
เพราะเรื่องปลูกผักนี่ก็ห่วยปลูกปรับรถ โอเคนะพี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
มีบัวฮด
ก็
ใช่บัวฮดจ่ายจ่าย
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี